ประชาชนที่ออกเดินทางช่วงปีใหม่มักเจอปัญหาระหว่างการเดินทางหลายรูปแบบ ปัญหาที่ร้องเรียนมากและแจ้งกันบ่อยที่สุดคือเรื่องการฉวยโอกาสขึ้นค่าโดยสารจากผู้ประกอบการหรือเจ้าของยานพาหนะบางกลุ่ม ที่ผ่านมามีประชาชนร้องเรียนว่าพบจักรยานยนต์รับจ้างบริเวณใกล้เคียงกับจุดขึ้นรถฉวยโอกาสขึ้นราคาบ่อยครั้ง กรณีนี้นายวัฒนาภัทรชน รองอธิบดีฝ่ายวิชาการกรมขนส่งทางบกยืนยันว่าต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ผู้กระทำผิดนอกจากจะต้องถูกลงโทษเปรียบเทียบปรับยังต้องถูกระงับหรือเพิกถอนใบขับขี่ควบคู่ไปด้วย อย่างไรก็ตามนายวัฒนายอมรับว่าเจ้าหน้าที่ยังมีจำนวนไม่พอตรวจตาอย่างทั่วถึง
ยังไงก็ไม่พอ มันจะต้อง เป็นหูเป็นตากัน ของทุกภาคส่วนนะครับ ทุกภาคส่วน ประชาชนต้องให้ความร่วมมือด้วย ช่วยแจ้ง เรามีเบอร์ประจำใจของเราอยู่ เบอร์ประจำกายขนส่ง 1584 ครับ โทรมาแล้วเราดำเนินการให้ทุกราย นะครับ ดำเนินการให้ทุกราย และถ้ารายไหนทำผิดบ่อยๆ ซ้ำๆเนี่ย เราจะมีมาตรการเสริมอย่างที่ว่าพักใช้หรือเพิกถอนใบขับขี่ ต้องช่วยกันครับ เมื่อคนขับรถ คนนี้ มีพฤติกรรมที่ทำผิดซ้ำๆแบบไม่เกรงกลัวเนี่ย เราต้องเอาเขาออกจากระบบ
นอกเหนือจากการควบคุมคุณภาพการบริการ กรมขนส่งทางบกยังพยายามกวดขันและตรวจจับบริการเรียกแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันอย่างบริการของ Uber ซึ่งกรมขนส่งทางบกสั่งระงับการให้บริการไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยนายวัฒนายืนยันว่าถ้าพบเห็นผู้ฝ่าฝืนจะประสานงานดำเนินการจับกุมอย่างเข้มงวด
กติกามีอยู่ ต้องปฏิบัติตามกติกา ถ้าทุกคนทำตามใจทุกอย่าง บ้านเมืองมันวุ่นวายครับ
นโยบายช่วงปีใหม่ที่หน่วยงานส่วนใหญ่ให้ความสำคัญคือเรื่องความปลอดภัยของผู้เดินทางเป็นหลัก โดยนายวัฒนาเน้นย้ำให้ผู้เดินทางทั้งผู้ประกอบการและประชาชนคำนึงถึงหลัก 3 ด้านคือ สำรวจเส้นทางให้ดีก่อนเดินทาง ตรวจสภาพรถให้พร้อมใช้งาน และร่างกายผู้ขับต้องพร้อมเดินทางเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร และผู้ร่วมใช้รถบนท้องถนน ที่สำคัญผู้เดินทางต้องเตรียมเผื่อเวลาที่ต้องใช้บนท้องถนน และจากสภาพการจราจรที่ติดขัดในช่วงปีใหม่อาจต้องใช้ความอดทนไปพร้อมๆกันด้วย มณีนุชเสียงหวานถ่ายภาพ ธนพงศ์พุทธิวณิช ทีมข่าวเฉพาะกิจรายงาน